Tira Mobile
ก็สวัสดีครับวันนี้ Tira Mobile ช่วงนี้ครับต้นเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า นะ วันนี้ครับจะมาสอนวิธีการแก้ไวรัสนะครับโดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์ ก็จะเป็นมือถือยี่ห้อ ZTE นะครับนี่ครับ ZTE รุ่นอื่นๆนะครับทำเหมือนกันเลยนะหลักการจะคล้ายๆกัน ปัญหามันก็คือนะครับมีแอปโฆษณาเด้งทั้งวันเลยนะโดยบางเครื่องครับหนักจนแอปธนาคารเข้าไม่ได้เครื่องค้างเครื่องรวน เครื่องร้อนแบตหมดเร็ว มีการส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับมาคิดเงินอีกต่างหากก็มีนะครับ ตัวอย่างที่ทำให้ดูในวันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น ZTE Blade เอ สามสิบสี่ นะ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับติดไวรัสไม่เหมือนกันนะ กรณีเครื่องติดเยอะนะครับแทบจะควบคุมเครื่องไม่ได้เลยให้ทำตามนี้นะลากแถบด้านบนลงมานะครับแล้วก็เปิดรูปเครื่องบินนะนี่ครับ เปิดโหมดเครื่องบินนะเพื่อเป็นการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เรากดปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับหรือว่า reboot เครื่องใหม่นี่ครับเริ่มต้นใหม่หนึ่งครั้งนะ นี่ครับตอนนี้นะครับเราเปิดโหมดเครื่องบินนะเครื่องก็จะตัดวงจรอินเทอร์เน็ตนะกรณีเราปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับก็จะเป็นการตัดวงจรไวรัสทั้งหมดเลยนะที่กำลังแย่งการทำงานอยู่นะครับเราจะช่วงชิงจังหวะช่วงนี้นะครับรีบลบออกนะครับ ก็รอจนกว่าเครื่องจะเปิดติดนะครับใจเย็นนะถ้าเพื่อนๆทำไม่ทันนะครับ กด stop คลิปแล้วก็ค่อยๆทำตามนะ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ พอเครื่องเปิดติดนะครับให้เรารีบเข้าไปที่การตั้งค่า ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปนะครับเลื่อนหาคำว่าแอปนะครับกดเข้าไปเลยนี่ครับแอป หลังจากนั้นนะครับรอสักพักหนึ่งนะ กดดูทั้ง หกสิบเจ็ด แอปนะครับ แต่ละเครื่องนะครับแอปอาจจะไม่เท่ากันนะรอสักพักหนึ่งแอปทั้งหมดนะครับ ตอนนี้นะครับโฆษณายังไม่ขึ้นนะเราสามารถที่จะควบคุมเครื่องได้นะครับนี่ครับเราต้องช่วงชิงโอกาสนะครับลบมันออกซะก่อนก่อนที่มันจะเด้งโฆษณามานะครับ เนื่องจากมือถือ ZTE นะครับแอดมินก็ไม่ได้ใช้งานยี่ห้อนี้อยู่นะ แอปพวกไวรัสที่ชอบยิงโฆษณานะครับจะมาพร้อมกับแอปพวก Security นะ แอปไม้กวาดแอป Cleaning แอป Wallpaper แอปการจัดการไฟล์แอปสแกนแอป คิว อาร์ Code ต่างๆนะจะประมาณนี้นะครับ อีกอย่างนึงครับเกี่ยวกับพวก Wallpaper นะนี่ครับ นี่ครับเกมบางเกมนะครับอาจจะไม่ใช่ไวรัสนะเดี๋ยวค่อยๆลบออกทีหลังนะครับเจอหนึ่งตัวแล้วนะครับตรงนี้นะนี่ครับ เดี๋ยวเลื่อนไปดูนิดนึงนะครับ นี่ครับเจอตัวใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ Water นะครับนี่ กดเข้าไปเลยนะครับตัวนี้นะครับไม่ดีนะ กดถอนการติดตั้งให้เลยนะครับ นี่ครับกดตกลงนะ นี่ครับรอสักครู่นะครับ จากประสบการณ์นะครับแอปตัวนี้น่าจะเป็นแอปตัวหลักเลยนะที่ทำให้เด้งโฆษณานะครับ นี่ครับลองหาดูเรื่อยๆนะเจอเกมนะครับถ้าเราไม่เล่นลบออกได้เลยนะครับอย่างตัวนี้นะนี่ นะครับเกมอะไรไม่รู้นะครับ ถอนการติดตั้งนะครับตกลง นี่ครับมือถือ Android นะชอบแถมเกมแถมแอปแปลกๆมานะครับ โดยที่เราไม่ได้โหลดแอปนะ เดี๋ยวจะไล่ไปทีละแอปให้ดูเลยนะครับนี่ครับนี่ เลื่อนมานะครับเลื่อนมานะ สังเกตนะครับนี่ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะ นี่ครับลองดูสักแอปหนึ่งนะครับนี่ครับเกมไม่ได้เล่นนะครับแถมมาให้นะ ลบออกได้เลยนะครับ นี่ครับถอนการติดตั้งไปเลยนะครับเราถอนแอปพวกนี้ออกนะเครื่องก็จะเบาลงนะครับ จะได้หน่วยความจำที่เพิ่มขึ้นนะ ค่อยไล่ไปนะครับพวกปฏิทินพวกนี้ไม่ใช่นะครับนี่ครับ นี่ครับเลื่อนไปเรื่อยๆนะ ดูแอปนี้ครับน่าสงสัยนะเกี่ยวกับ wallpaper นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ไม่มีให้ลบนะครับไม่มีให้ลบนะแสดงว่าเป็นแอประบบนะครับกดย้อนกลับก่อนนะ สังเกตนะครับถ้าเป็นแอประบบจะไม่มีที่ให้ลบนะครับ เลื่อนไปอีกนิดนึงนะครับเลื่อนไปดูเรื่อยๆนะ นะครับ เลื่อนไปดูเรื่อยๆนะครับเครื่องนี้ติดไวรัสไม่เยอะนะครับนี่ครับ อย่างเกมนะครับถ้าเราไม่เล่นลบออกได้เลยนะนี่ครับ นี่ครับพอดีไม่ใช่เครื่องแอดมินเองนะครับก็จะลบแอปอะไรนะครับต้องถามลูกค้าก่อนนะ เผื่อเจอแอปแปลกๆที่สำคัญนะครับนี่ครับ ไล่ไปดูเรื่อยๆนะตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่นะครับ Next App นะครับอาจจะเป็นแอประบบของ ZTE เองนะครับ โอเคครับไม่เป็นไรนะกดย้อนกลับไปเลยนะนี่ครับ แอปนี้นะครับสแกนนะครับ น่าสงสัยนะครับแอปนี้นะ นี่ครับ นี่ครับกดถอนการติดตั้งได้เลยนะครับแอปที่น่าสงสัยนะ โอเคนะครับในระหว่างนี้นะครับเราก็จะเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับนี่ครับ เปิดอินเทอร์เน็ตต่ออินเทอร์เน็ตนะครับจะต่อ Wi-Fi หรือว่าใส่ซิมก็ได้นะครับเราจะดูว่าโฆษณายังเด้งอยู่หรือเปล่านะครับนี่ครับระหว่างนี้เราค่อยๆหาอีกนะครับนี่เจออีกแอปนะครับ นี่ครับถอนออกได้เลยนะ โอเคนะครับไล่ไปดูเรื่อยๆนะครับ ข้อสังเกตนะครับแอปที่เราไม่คุ้นตานะอยู่ดีๆก็มานะครับถอนการติดตั้งได้เลยนะครับนี่ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับนี่ครับลองไล่ดูเรื่อยๆนะน่าจะหมดแล้วนะ ค่อยทำนะครับเพื่อนๆนะบางท่านนะครับอาจจะไม่รู้ว่า ตรงไหนคือแอปตรงไหนคือแอประบบนะครับนี่ครับอย่างพวก อีออน พวกนี้นะครับถ้าเราไม่โหลดมาใช้งานนะครับลบออกได้เลยนะ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ในระหว่างนี้นะครับเราก็เปิดอินเทอร์เน็ตนะครับลองเล่นดูนะครับลองเข้า YouTube เข้านั่นเข้านี่ดูนะว่ามีโฆษณาเด้งกลับหรือเปล่านะครับลองเข้าแอปธนาคารดูด้วยนะครับว่าแอปธนาคารบล็อกไว้หรือเปล่า ถ้ายังมีโฆษณาเด้งเข้าอยู่ตลอดเวลานะครับขณะที่เรายังเล่นนะให้กลับไปที่การตั้งค่าแอปนะครับแล้วก็ไล่หาใหม่นะน่าจะคงเหลืออยู่นะครับ แสดงว่ายังลบออกไม่หมดนะครับตรงนี้
ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ มีสาระอะไรดีๆ จะมานำเสนออีก เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ